เต็งดูนี่ดูนี่
มา
เต็งดูนี่
อะไร
เขาเอาเมล็ดข้าวโพด
อืมไปวางใส่ที่หนีบผมแล้วทำไม
เข้าไป เออที่นี่ผมให้มันเกิดความร้อนโอ้
โอ้
เฮ้ยมันเหมือนขนมอะไรวะเหมือน
มันเป็นป๊อปคอร์นไงเพราะเขาใช้เมล็ดข้าวโพดทำแต่ว่าอันนี้มันเป็นที่หนีบผมมันทำได้อยู่ติปกติมันต้องคั่วคั่วคั่วไม่ใช่เหรอ
เหรอ โอ้ เหรอ
เออแล้วถัดรอ
ทำไมมันทำง่ายจังเลยวะเพราะฉะนั้นคลิปนี้มีคำตอบครับผม
ลอง ฮะ
ใช่นี่
ว้าว กูจะดีใจทำไมวะ
ซื้อมาแล้วเมล็ดข้าวโพดไม่รู้ว่ามันอันเดียวกันกับในคลิปไหมวันนี้เราจะมาพิสูจน์ดูแล้วก็นี่เราเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
ใช่ก็แค่เสียบอันนี้ให้มันร้อนๆใช่ไหมแล้วเราก็เอานี้มาหนีบปั๊บ
แกะถุงก่อน
ต้องแกะถุงก่อนเว้ยเว้ยเฮียเดียวเอาลูกเดียวก่อนไหมก็
เอาไหน
นี่ลูกเดียว
โอ้โหมันใช่เมล็ดนี้ไหมวะ
นี่ ใช้องศาสูงสุดเลยสองร้อยองศา
อ๋อโอเคโอ้โหกลิ่นโชยมันรีดผมดูดิเต็ง ได้ไหม
อุ้ยแล้วจะมากินต่อเนี่ยนะ
เอาไม่เป็นไรเรากินเอง <laughs> อาจจะไม่ถูก
อ๋อร้อน
โอ้โหอ่า
โอเคเริ่มเลยนะ
อันนี้ก็ยังไม่ล้างนะบอกเลยเอาลองดูไว้ระวังมือนะวางไปไม่ได้ไม่ได้
เย็ดดู
เอาคีบไป
โอ้
โอ้ไหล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 ไม่ได้กินง่ายหรอกข่อยมือเหนียวอ่าอ่า
ไหลลง
เออ ยกขึ้นมา
ยาว
นี่
นี่
โห
อ๋อทำไมมันไม่แตก
อันนี้คือรอใช่ไหม
ก็รอให้มันแตกโป๊ะมันเขาไง
ทำไมเขาทำแป๊บเดียวเองวะกินเริ่มคิวแล้ว
โอ้ยกูไม่ได้กินดอกมือนี่อ่ะ
เฮ้ยรอก่อนเขาอาจจะให้รอก่อน
ถ้ากินไม่ได้กูจะไปคั่วใส่หม้อเลยนะ
โอ้ขึ้นสาโดนแท้
จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้แนวรีดผมจังใหม่จังห่างวันนี้
เฮ้ยกลิ่นมันเริ่มมาแล้วเอ้ามันหลุด
เฮ้ยมันใกล้สุกแล้วเมื่อกี้มันแข็งตอนนี้มันอ่อนแล้ว
เออวางไป เอามามา
ปั๊บเห็นปะ
เออ เออนี่แหละประมาณนี้แหละ
ใกล้สุกแล้วทุกคนใจเย็นๆสิได้กินตอนนี้ล่ะ
ได้กินเวลา
โอ้ตั้งใจว่าจะมาทำเต็มแก้วนี้แล้วก็กินแบบนี้อ่ะตัวอย่างเมื่อกี้มันก็สิโดนอยู่ล่ะแต่มันรีบเปอะเนาะ ได้กินปะเนี่ย ไปคั่วกินดีๆไหมไปคั่วให้กินเอาไหมให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้เธอรอชมไหม
นั่งรอกันนั่งรอกัน
เอาแล้วเขาจะเอาคือเฮ็ดได้วะกะ
มันอาจจะแป๊บเดียวไหมหรือมันไฟสูงกว่าเราไหม
เรามีแค่สองหลอดสองหลอด
เฮ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ฉันได้กินแกแล้วนะ
เฮ้ย
กินยากมากมากใช่ไหม
จริงเหรอ โอ้โห เฮ้ยมันทำได้ว่ะโอ้ยทุกคนมันทำได้จริงด้วยเดี๋ยวผมจะลองกินดู
เป็นไงบ้าง
อืมเหมือนกินในโรงหนังเลยถ้ามีแบบซี่ได้ยิ่งดีเลยเนี่ย
เหรอ